อ๋อ I'm a take a two.
เฮ้ย เดี๋ยว มานี่ดิ กันกันกัน ปึ๊บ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  อย่างนี้มันต้องมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน ไม่มีอะไรใช่ไหม จะได้เดินไปเลย แต่ที่แน่ๆคือเอาลังมาบังก่อน กลัว กันไม่ได้ กันได้เลยครับ ผีโง่ๆผีโง่ๆครับจำเอาไว้ครับ มันก็แค่ผีโง่ๆไม่มีแน่ใจนะ แน่ใจนะว่าไม่มีอ่ะ อย่าหาแกงนะ ไม่ตลกด้วยนะ แต่ขอเอาลังมาปิดก่อน โอเค ไหนอะไม่มีครับ พี่เดินไปได้ มันมีของ เดินไปอีก ไหนอะไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย โถ่ย
แกตัวเอง
อุ้ยอุ้ย ผมขอโทษ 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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วเฮ้ยมีตรงนี้เปิด ตรงนี้เปิด ตรงนี้เปิด เฮ้ยฮัลโหล เอ้า เอาเอาเอาเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เอาเอาเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เข้าไปในข้อ สนุกไหมพี่สนุกดีครับโอ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ ทำไร เองทำอะไรอ่ะ เองทำอะไร เย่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  เองทำอะไร เองไม่แน่ ผีโง่ๆครับจำเอาไว้ครับ